รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟรี
ฟรี ฟรี ฟรีอย่างวะ
ก็สปก.เขามีบริการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรฟรีทุกขั้นตอน
อ๋อ
แค่โทร 1764
1764 สปก.สวัสดีค่ะ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
จัดที่ดิน สร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Farm Planet ครับ รายการดีๆ ที่จะมาเปิดทุกมิติของความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรรมจากทั่วทุกมุมของประเทศครับ รายการของเรายังมีองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่าน ต้องดูต้องรู้และนำไปต่อยอดเพื่อให้เกิดความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมต่อไปครับ กรมพัฒนาที่ดินมีการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านให้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับ สนับสนุนในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับทำการเกษตรแบบมั่นคงและยั่งยืนครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
พื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อนเขียวชอุ่มอยู่ขณะนี้ เป็นพื้นที่โครงการศูนย์ภูฟ้าพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่ปี 2538 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงมีพระราชดำริและพระราชกระแสรับสั่ง โดยทรงเลือกพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ และอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินโครงการ โดยทรงตระหนักถึงสภาพป่าที่เสื่อมโทรมและถูกทำลายอย่างรวดเร็ว และยังเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำน่าน ประกอบกับสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง สลับซับซ้อน ทำให้ราษฎรขาดโอกาสทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นในการพัฒนาช่วยเหลือราษฎรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงขยายงานพัฒนาเข้าสู่ชุมชน เพื่อช่วยเหลือราษฎรแก้ไขปัญหาความขาดแคลน ปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต โดยการบูรณาการพัฒนาหลาย ๆ ด้าน ตามสภาพปัญหาของพื้นที่ ทั้งด้านการเกษตร โภชนาการ สุขภาพ การส่งเสริมอาชีพ และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คือศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเนี่ยพื้นที่โดยประมาณ 1,800 ไร่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเข้าดำเนินการมาตั้งแต่ปี 42 นะครับ ก็มีการพัฒนาปรับโครงสร้างดิน ปรับโครงสร้างดินคือจัดระบบอนุรักษ์ดินน้ำทั้งวิธีกลทั้งวิธีพืช ปรับปรุงบำรุงดินต่างๆนะครับศูนย์สาธิตการสร้างตนเองนะครับก็พยายามให้เกษตรกรเนี่ยมาเรียนรู้เหมือนกับโรงเรียนอย่างหนึ่งในการ พัฒนาอาชีพแทนที่จะนั่งอบรมตอนนี้เราฝึกปฏิบัติด้วยปฏิบัติเองแล้วกลับไปทำที่บ้านนะครับก็ให้ความสำคัญดีมากครับ
ก็เปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี่มันเป็น ดินก็บ่ค่อยดีนะคะ เมื่อก่อนมันเป็นดินเปรี้ยวโครงการเข้ามาของพัฒนาที่ดินเข้ามาก็คือมาขุด คันดินนะคะ เป็นคันดินเป็นคันเป็นคันไป อันนี้เป็นคันดิน ปลูก ไม้ผสมผสาน จากคันมาก็ ดินมันบ่ค่อยดี หลังจากนั้นมาก็มีโครงการพัฒนาที่ดินเข้ามาส่งเสริม เราก็ได้ทั้งโดลไม้ รวมกลุ่มกันไปทำปุ๋ย รวมกลุ่มไปทำปุ๋ยในโรงปุ๋ยเนี่ย หัวหน้าเพิ่นก็มีโครงการมาส่งเสริม มีวัสดุอุปกรณ์มาส่งก็ได้ผลผลิต ในสวนก็มีทั้ง กล้วยเงาะส้มโอมังคุดแล้วก็ กระท้อนมะม่วง แล้วก็ปลูกเสริมอะโวคาโดปลูกมดนะคะ แล้วก็ เอาหาพืชป่าลงมาปลูกเสริม ก็คือนั่นก็ หวายหาหวายเข้ามาปลูก หวายนี่เป็นรายได้ที่ดีของเกษตรกรโครงการภูฟ้าก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้มากๆเลยนะคะ ทุกอย่างถ้าในมีอยู่ในแปลง สามารถไปขายในศูนย์ภูฟ้าได้
ป่าเรายกป่าไม้ใกล้บ้านที่เรามาผสมผสานเข้าไปมันโตมาปั๊บเราก็ได้เมล็ดเราก็เก็บไปขายมันทุกวันผมก็ขายหมุนเวียนตลอดเลยไม่ได้พักเป็นภูเขาอย่างนี้ปลูกอะไรบ้างที่ข้างบนมาถึงข้างล่าง เราต้องอ่านสภาพหน้าดินด้วยว่า ดินอย่างนี้ต้องปลูกเต๋าอยู่อย่างนี้ ไม้ที่ไปภูเขาสูงสุดเราก็ปลูกไม้อีกอย่างเป็นไม้3อย่าง ได้ประโยชน์4อย่างอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ที่ผมปลูกนี่ไม่ได้7อย่างแล้วความภูมิใจนะครับก็ เมื่อก่อนเราทำไร่เลื่อนลอยแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็มาทำแบบนี้ก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาก ก็ได้ความรู้ขึ้นเยอะ ผลไม้ในป่าก็ออกลูกเยอะ ได้กินทั้งขาย ก็เกษตรกรเขาก็เข้ามาศึกษาดูงานว่าเอาตัวนี้ไปปรับใช้ ผมก็เป็นเกษตรตัวอย่างของศูนย์ภูฟ้าพัฒนาและเกษตรนะฮะ ก็ ทางกรมพัฒนาที่ดินด้วย ก็เป็นตัวอย่างของเขานะฮะ ก็หลายหน่วยงานมาส่งเสริมกันก็ผมก็ดีใจทุกหน่วยงานที่มาให้ความรู้นะฮะก็ดีใจก็ว่าไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ตอบแทนด้วยน้ำใจนะฮะน้ำใจเป็นใหญ่นะฮะ
จากสภาพพื้นที่ของเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่ทำการเกษตรแบบไร่เลื่อนลอย โดยการปลูกข้าวไร่ มีการเผาถาง บุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำ เมื่อเกษตรกรมีการพัฒนาขึ้น ทุกหน่วยงานได้ร่วมพัฒนาพื้นที่ ปัจจุบันพื้นที่ศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ทั้งในพื้นที่ทรงงาน และพื้นที่ที่จัดสรรให้เกษตรกรเข้าทำกิน ได้เปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินเป็นแปลงวนเกษตร และเกษตรผสมผสาน ลดความเสี่ยงต่อการพังทลายของหน้าดิน ลดการชะล้างหน้าดิน ผลผลิตทางการเกษตรปลอดภัย เกษตรกรมีที่ทำกิน อนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำ ภายใต้เกษตรกรรมที่เกิดความยั่งยืน
ในช่วงหน้านะครับยังมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรอีกเพียบเลยติดตามได้ในช่วงหน้าครับ